สวัสดีค่ะพี่ยามเทอมที่แล้วส่งเกรดช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษทำให้เดือดร้อนหมดเลย แต่เทอมนี้ก็บัฟลูกน้องแล้วค่ะ สำหรับพี่สิงห์ถ้าพี่ยามไม่อยู่ช่วงนี้หลังๆมากินขนมที่ที่ห้อง วี ไอ พี บ่อยแล้ว เดี๋ยวจะดูแลต่อจากพี่อำนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงของกินเพียบเลย สู้ๆนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่อ้ำแฟนตัวยงของ Academy นะครับ ขอบคุณที่ผ่านมาที่ติดตามทีมฟุตบอลของเรานะครับ เดี๋ยวหวังว่าผมจะมีผลงานดีๆ มอบให้พี่นะครับ มีรางวัลมอบให้พี่นะครับ
ครับสวัสดีครับออมก็ ผมไม่รู้จะแซวอะไรอะ <laughs> เวลยังไม่ถึง เวลยังไม่ถึง
อาม ต่อไปนี้คนที่จะสานต่อทีมอะตอม เอฟ ซี เดี๋ยวป้าเจนจะสานต่อให้ ป้าเจนจะเป็นผู้จัดการอะตอม เอฟ ซี ให้ออมเอง รับรองเลยว่าต้องชนะแน่นอนปีนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อาร์มก็จะไม่อยู่แล้วแต่ก่อนผมเนี่ยยังมี ยังมีพี่เป็นแบ็คอะแล้วตอนเนี้ยพี่ไม่อยู่แล้ว ผมยิ่งเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่ด้วย แล้วก็เสียงดังด้วยทุกทีก็จะมีพี่กับพี่โอเนาะ แต่ว่าตอนนี้พี่ก็ไม่อยู่แล้ว นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จะ เต็มที่ต่อไปนะครับ
พี่ยามสวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะฮะแผนกไฟฟ้าแม่ค้านะฮะ ผมก็ได้ยึดไปหมดแล้วนะครับพี่ยาม <laughs> พี่ยามไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ผมจะดูแลอย่างดีนะครับผม
สวัสดีครับพี่อำ พี่ก็เป็น พี่ที่ผมรักและเคารพมากนะครับเวลาที่ไอ้เก่งไอทีออบัมออโต้งนะครับแซวผมเยอะหรืออโออสิงนะครับแซวผมเยอะพี่อำก็ห้ามปรามบ้างนะครับไม่ใช่แบบเป็นกองหนุนให้เขา นะครับที่มาซ้ำเติมผมนะครับ
ก็สวัสดีออัมนะครับ ก็จะออกแล้วนะครับ ก็ ขอให้เลิกนิสัยขี้ฟ้องนะครับ เพราะว่าคงไม่มีอะไรให้ฟ้องแล้วนะครับ ออกไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็ ซิดคงคิดถึงแน่นะครับซิดทั้งหลายของเขานะครับของออัมเนี่ยนะครับคงคิดถึงออัมแน่นอนนะครับก็ แล้วก็อย่าไปนั่งแคะขี้มูกนะครับอยู่บ้านอย่าไปแหย่มูกเล่นนะครับ
สวัสดีค่ะออัม เอ่อได้ข่าวว่าโดนภาษาอังกฤษเล่นงานกับแผนกสามัญไปก็คือ เอ่อยื่นใบลาออกเลยใช่ไหมคะ <laughs> เอ่อทีนี้ใครจะมาช่วย เราเคลียร์ปัญหาภาษาอังกฤษล่ะคะทีนี้แต่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวหรอกค่ะ <laughs> วิชาหนูก็ด้วย <laughs> นะคะ
ใช่หนูพูดอะไรเนี่ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวร้องไห้นะ <laughs> ไม่ร้องหรอก สวัสดีพี่อัมค่ะ พี่อัมก็ขี้บ่นเลยเนาะ <laughs> ตามสไตล์พี่อัม
ก็สวัสดีออามาลานะครับ ก็ จะออกแล้วนะครับ ก็ เลิกเซลน้องๆนะครับ ในสื่อโซเชียลนะครับ ได้แล้วนะครับ เหลือพื้นที่ให้พวกน้องๆได้ยืนกันบ้างนะครับ ทุกวันนี้สาวๆไม่มาคุยด้วยแล้วนะครับ เซลจนเสียเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่อำครับผมก็อยากจะ ขอโทษนะครับที่ เวลาส่งเกรดนะครับช่วงเวลาส่งเกรดทีไรระบบชอบล่มนะครับ จะเอาคำ ติชมของออัมนะครับมาปรับปรุงให้ระบบมันดีขึ้นนะครับผม
โอ้ไม่พูด มีอะไรมาพูดเนี่ย ไม่พูดหรอกไปนู่นหายเก่งไปชายนู่นไปทำงานอยู่ทำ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 งานอยู่
ครับผมสวัสดีครับพี่อ้ำก็ขอบคุณนะครับที่พี่ช่วยเหลือผมมาโดยตลอดนะครับก็วันหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ นะครับขอบคุณมากครับ
ขอให้พี่อำโชคดีนะคะอนาคต ไม่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจอกันในฐานะอะไรแต่ว่า ก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะแล้วก็โชคดีมีชัยค่ะบ๊ายบาย
ขอให้ออม ประสบความสำเร็จ ในภายภาคหน้านะครับดูแลสุขภาพ ร่างกายดีๆนะครับ ก็ ขอบคุณ ที่ผ่านมานะครับที่ทั้งเคยร่วมงานกัน นิดๆหน่อยๆก็ตามนะครับ แล้วขอให้ออมโชคดีกับเส้นทางชีวิตต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อัมก็น้องตะวันนะครับ <laughs> น้องตะวันคนเดิมที่พี่อัมชอบชอบเรียกบ่อยๆ <laughs> ก็แทนเป็นคำว่าพลไปแล้วนะครับก็สำหรับส่วนตัวผมรู้จักพี่อัมมาถึงอาจจะไม่ได้นานมากแต่ว่า ผมก็รู้สึกผูกพันแล้วก็นับถือพี่อัมเหมือนเหมือนพี่คนนึง นะครับตลอดเวลาในการทำงานผมก็ คือมันเหมือนมองตากันแล้วก็รู้ใจอ่ะก็คือในในส่วนการทำงานเนาะมีเหนื่อยมีล้าบ้างพี่อัมก็ คอยแบบประสานมือจับมือตลอดหรือไม่ก็กอดอย่างเงี้ยครับผมมันทำให้ผมอบอุ่น แล้วก็เหมือนเป็นแบบ เป็นพี่คอยแจ้งอะไรต่างๆให้ให้ให้ได้เดินไปแบบในแนวทางที่ดีในการทำงานนะครับผมก็ รักและก็เคารพพี่อัมมาตลอด สำหรับในส่วนของการการเลือกเดินเส้นทางเนาะในในการตัดสินใจทุกๆอย่างผมก็สนับสนุนแล้วก็เคารพพี่อัม นะครับก็ขอให้ครั้งนี้พี่อัมโชคดีนะครับมีความสุขกับกับเส้นทางที่พี่อัมเลือกนะครับสำหรับผมสำหรับน้องตะวันคนนี้ก็จะจะเป็นน้องเหมือนเดิมที่ดีตลอดถ้ามีอะไรก็สามารถคุยกันได้ตลอดนะครับพี่อัมเจอที่ไหนไปที่ไหนก็ <laughs> ยังรักและก็เคารพพี่อัมเสมอ นะครับโอเคครับพี่อัม
ต่อจากนี้นะครับผมก็ขอบขอขอบคุณพี่นะครับที่ เคยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ หวังว่าพี่ต่อไปพี่จะมีความสุขนะครับ ขอให้ไปอยู่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาร์มนะคะก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานเนาะ ดีใส่กันบ้างร้ายใส่กันบ้างแต่สุดท้ายเราก็ยังมีความสัมพันธ์แล้วก็มีมิตรภาพดีๆกันมาค่อนข้างที่ยาวนานเลยก็ไม่รู้ว่าต่อไปนี้พี่จะไลน์ไปหาใครแล้วว่าเอ้ยเอาอาร์มรบกวนหน่อยนะคะเอาอาร์มช่วยอันนี้พี่หน่อยนะคะก็ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆสำหรับพี่แล้วนะคะ พี่ไม่เคยโกรธหรือว่าอะไรออาร์มเลยนะคะที่ผ่านมาก็คือด้วยความที่บางครั้งเราคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างนะคะแต่สุดท้ายก็คือมันเป็นสิ่งดีๆที่เป็นความทรงจำสำหรับพี่ก็สิบห้าปีแล้วเนาะก็ขอให้อามประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะเจอที่ไหนก็ทักทายพี่ใช้ไลน์เดิมนะคะพี่อาจจะไลน์ไปรบกวนเหมือนเดิมนะคะมีอะไรก็คุยกันค่ะ
ครับผมก็ขอให้ออัมนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจริญในหน้าที่การงานนะครับผม สุขสมหวังร่ำรวยเงินทองนะครับผม ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับผมขอบคุณมากครับผม
จากนี้ไปก็ขอให้ออมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะกลับไปพักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนกินกินอิ่มนอนหลับมีความสุขไม่เครียดนะคะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะอย่าลืมน้องคนนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะออามพี่หนูนะคะ พี่หนูก็ ขอบคุณนะคะในน้ำใจที่ออามมีให้พี่หนูนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่พี่หนูขอความช่วยเหลือออามก็ช่วยเหลือพี่หนูได้ตลอดเลยก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ ขอให้ออามนะคะมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข ในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเลือกสิ่งใดก็ขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะขอบคุณนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่อัมที่เรา เอ่อได้อยู่ ร่วมกันมาก็ น่าจะประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ปีแล้วนะครับผมก็มาทำงานที่นี่ เอ่อเป็นที่แรก นะครับก็ได้มารู้จักวิชาการ นะครับเหมือนผมเริ่มจากศูนย์นะครับผมไม่มีความรู้ด้านครูเลย นะครับก็ได้ พี่อัมนี่แหละนะครับที่เป็นวิชาการที่คอยช่วยเหลือนะครับทั้งงาน ในวิทยาลัย นะครับหรือ เรื่องส่วนตัวนะครับเวลาที่ผมไม่สบาย พี่อัมก็จะพาผมไปหาหมอนะครับบางทีก็จะโทรหาตลอดนะครับพาไปโรงพยาบาลสมเด็จพาไปนั่นไปนี่หรือเวลาที่เรา ไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็จะชวนไปตลอดเลยแต่เราก็จะมีไม่ไม่มีแผน วางไว้วันไหนที่จะไปก็คือจะก็จะไปเลย นะครับก็ สุดท้าย ก็ขอให้พี่อัมโชคดีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็มาเยี่ยมหากันนะครับที่วิศวกรรมแหลมฉบังยินดีต้อนรับตลอดครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับออามผมอหน่วยนะครับ ผมก็ อยากจะให้ออามมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับนะปราศจากโรคภัยทั้งปวง แล้วก็ขอให้ออามหัวหน้าอาม ร่ำรวยเงินทอง นะครับนะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ มีถ้ามีอะไรเหตุจำเป็นอะไรหัวหน้าเรียกพวกผมใช้ได้เลยนะครับนะผมพร้อมที่จะ ไปทำงานหรือ ไป กับหัวหน้า นะครับ โชคดีครับผมหัวหน้าครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ออมสุขภาพแข็งแรงนะครับพักผ่อนได้เต็มที่นะครับไม่ว่า น้องคนนี้นะครับเจอที่ไหนก็สามารถทักทายได้เสมอนะครับคิดถึงก็มาหากันได้นะครับ ยังเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอออมโชคดีนะครับขอบคุณครับ
ผมอาจารย์ลิขสิทธิ์ครับ เอ่อ อาจารย์อมราก็เหมือนน้องสาวผม แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมาตลอดช่วยเหลือ ทุกเรื่องที่ผมติดขัดไม่ว่าการเรียนการสอนทำ e-learning เวลาอาจารย์อำ รู้ว่าอาจารย์อำจะต้องไปก็ใจหายผมไม่มีทางจะลืมอาจารย์อมราได้เพราะว่า มันอยู่ในใจไม่ได้อยู่ในสมอง ถ้าอยู่ที่สมองผมจะลืมแต่นี่อยู่ในใจจะไม่ลืมตลอดไป ยังไงก็ต้องขออวยพรให้อาจารย์อมราประสบความสำเร็จทุกๆด้านคิดทำการสิ่งอะไร ไม่ว่าส่วนตัวธุรกิจการงานขอให้ก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ติดไม่ขัดไม่เจ็บไม่จนรวยๆขึ้นไป ครับ
เวลาหลังจากนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกับ แม่ทัพคนนี้แล้วที่หนูเคยบอก ว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่อำไม่มีออบัมเป็นแม่ทัพ พวกหนูก็ ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าเข้าใจว่า ทุกคนมันจะมีถึงจุดอิ่มตัว ทุกคนจะมีเวลาแล้วก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ก็หลังจากนี้หนูคิดว่า ทุกๆคนก็ยังทำหน้าที่ครูที่ดี หนูก็จะจดจำเอาไว้นะคะ ก็ ขอบคุณพี่อำมากๆ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หนูขออวยพรให้ พี่อำ มีความสุขมากๆและหลังจากนี้เป็นการพักผ่อนที่เต็มที่ แล้วขอให้พี่ทำเพื่อตัวเองบ้างหลังจากที่พี่เคยทำให้กับพวกเรามามากแล้วก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ออามจะมักจะบอกว่าป้าเจนสู้ๆนะ คำนี้ป้าเจนจะไม่ได้ยินแล้ว คือทั้งวันเราจะไม่ได้เจอกันแต่ พอป้าเจนเปิดไลน์จะเจอไลน์ออามออามก็จะบอกว่าป้าเจนสู้ๆต่อไปป้าเจนก็จะไม่มีคนที่จะมาให้กำลังใจป้าเจนแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วว่า ขอให้ออามโชคดี สิ่งที่เราอยู่ด้วยกันมาเกือบยี่สิบปี มันเป็นสิ่งที่ป้าเจนต้องจำ คือเพื่อนร่วมงานที่ผูกพันกันคุยกันได้ทุกเรื่องคงจะหายากแล้ว อยู่ที่ไหนป้าเจนก็ขอให้ออมรักษาความดีไว้ สิ่งที่ออมทำกับป้าเจนป้าเจนจำทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ ทำให้ป้าเจนมีกำลังใจเราผูกพันกันเกินเกินกว่าคำว่าเพื่อน สำหรับป้าเจนป้าเจนจะไม่ลืมเลยว่าป้าเจนมีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุดในชีวิต บ้านป้าเจนที่บุรีรัมย์ยินดีต้อนรับออมเสมอขอบคุณนะคะออมขอให้ออมโชคดีสู้ๆนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับพี่อามนะครับที่ ให้โอกาสผม มาทำงานนะครับที่นี่นะครับซึ่งในทีแรกผมก็เคยได้คุยกับพี่เขาเนาะว่า ทีแรกเหมือนพี่จะไม่เอาผมแหละ <laughs> เพราะตอนสัมภาษณ์ตอนนั้นเหมือนกับผมก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ ก็คือผมขอบคุณพี่มากนะครับที่ ช่วย ในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็ให้ผมได้ เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะครับผมก็คงจะคิดถึงพี่นะครับเมื่อพี่ไม่อยู่แล้วนะครับพี่กลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้ว เนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปผมจะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณพี่อามนะครับ ที่คอยดูแล ช่วยเหลือน้องตัวเล็กคนนี้นะครับ คอยสอนงานทุกอย่างเลยนะครับปรึกษาเรื่องทุกเรื่องนะครับ เรื่องงานเรื่องครอบครัวนะครับก็เป็นพี่สาวที่ผมรักที่สุดคนหนึ่งนะครับเหมือนคนในครอบครัวเลยนะครับ วันแรกที่ได้ยินว่าพี่อามจะไปก็ <coughs> ใจหายเหมือนกันนะครับเห็นผมหัวเราะอย่างนั้นนะครับแต่ภายในใจผมมันเครียดนะครับ แล้วก็เป็นห่วง ว่า ชีวิตหรือแผนกเราต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ แต่ ผ่านมาหลายวันแล้วเป็นเดือนแล้วก็นะครับพอจะรู้สึกแล้วว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ เพียงไม่ต้องห่วงนะครับ ผมนะครับจะดูแล น้องๆไม่ว่าจะเป็นทีมงานเก่าแล้วก็ทีมงานใหม่ที่จะเข้ามานะครับแผนกไฟฟ้าแม่คาเรานะครับ ไม่ให้น้อยหน้าพี่ยมเลยนะครับพี่ยมไม่ต้องห่วงนะครับ พี่ยมไปได้อย่างสบายใจนะครับผมก็ขอให้ความโชคดีครับขอบคุณครับ
สำหรับเก่งก็ขอขอบคุณออัมนะครับตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนะครับแล้วก็ยาวมายันเป็นครูนะครับก็สำหรับคำสอนต่างๆนะครับคำเตือนต่างๆก็ยังอยู่ในใจ ตลอดนะครับแต่อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับในเรื่องของ อารมณ์ในการไปชนคนนู้นคนนี้นะครับออัมก็จะมีคำพูดดีๆสอนให้คิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการออมเงินนะครับการ เก็บเงินไว้ในอนาคตนะครับก็ อย่างเช่นการซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยนะครับก็ได้คำแนะนำจากออมมาตลอดนะครับตั้งแต่เป็น ครูนะครับเริ่มให้รู้จักเก็บเงินเก็บออมนะครับแล้วก็ สอนวิชาต่างๆนะครับที่ทิ้งไว้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเก่งก็ขอให้ออมนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับออกไปพักผ่อนก็ขอให้ได้ มีความสุขนะครับชีวิตไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะได้พักผ่อนสมองนะครับกูอยู่กับไร่อยู่กับสวนนะครับขอให้ชีวิตมีความสุขครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่อาม อืมวันแรกที่ได้พี่อามบอกผมผมก็ช็อต feel เหมือนกันในใจหนึ่งก็รู้สึกกังวลรู้สึก ใจหายเหมือนกันแต่อีกใจหนึ่งผมก็ยังรู้สึกว่าเออพี่ เหนื่อยมาสักระยะนึงพี่ทนอะไรกับ บางเรื่องบางอย่างมาจนถึงขนาดนี้ได้ผมก็ถือว่าพี่สุดยอดแล้วนะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ แข็งแกร่ง นะครับแข็งแกร่งจริงๆนะครับแข็งแกร่งทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน นะครับในใจพี่ เข้มแข็งมากนะครับเข้มแข็งในทุกๆเรื่องผมรักและเคารพพี่ มากๆพี่เป็นเหมือน พี่สาวทั้งสองท่าน นะครับทั้งพี่อัมแล้วก็ออบัมเหมือนที่เคยคุยกันไว้นะครับ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่จะต้องแยกย้ายไปเพื่อหาความสุขของชีวิต นะครับเราก็ต้อง ตามหาความฝันของเรา วันนั้นก็เกิดขึ้นแล้วเนาะแต่สุดท้ายผมก็ยัง เป็นน้องของพี่อยู่วันยังค่ำ นะครับมีอะไรให้ผมรับใช้ยินดีเสมอครับ พี่เลือกที่จะพักแล้วก็ขอให้พี่ได้ มีความสุขกับ ทุกๆเรื่อง นะครับหลังจากนี้ไป นะครับแล้วก็ขอให้พี่สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง นะครับขอให้ใช้ชีวิตแฮปปี้ในทุกๆวันนะครับ ขอให้พี่มีความสุขกับทุกๆเรื่องที่พี่ทำ นะครับ ขอบคุณครับพี่
ก็ ต้องยินดีกับอาจารย์อำที่ได้ไปพักผ่อน นะครับก็ สำหรับอออัมก็มีคำแนะนำมากมายให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ เรารู้นะครับว่าเราไม่สามารถที่จะรั้งความสุขของอาจารย์อำไว้ได้นะครับก็ขอให้อออัมนะครับพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ อยู่กับครอบครัว นะครับขอให้อาจารย์อำโชคดีนะครับ